สวัสดีเพื่อนๆ เมื่อวานนี้ผมได้มีโอกาสไปเยี่ยมบ้านเพื่อนมานะครับ รู้สึกว่าคลิปที่เพื่อนๆเพิ่มเสียงเพลง เสียงดนตรี หรือดูดเสียงของคนอื่น มาเพิ่มลงในคลิปสั้นของตัวเอง เพื่อนๆรู้หรือเปล่าครับ โฆษณาไม่เข้าจริงๆนะครับ เพื่อนๆครับ ถ้า Facebook เขาไม่ได้รับเชิญให้เพื่อนๆใส่เสียงเพลง เสียงดนตรี หรือดูดเสียงของคนอื่น เพิ่มลงในคลิปของเรา เพื่อนๆอย่าไปหาทำนะครับ เพื่อนๆ เพราะว่า Facebook เขาเข้มงวดจริงๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องใช้เสียงเพลง เสียงดนตรี ดูดเสียงของคนอื่น มาเพิ่มลงในคลิป เพื่อนๆครับ ถ้าเพื่อนๆได้รับบัตรเชิญเนี่ยผมไม่ว่าอะไรเลยครับเพื่อนๆ ตราบใดที่เพื่อนๆยังไม่ได้รับบัตรเชิญจาก Facebook เพื่อนๆอย่าหาทำนะครับ เพราะว่าอะไรครับเพื่อนๆครับ จากที่ผมไปสังเกตจากช่องของเพื่อนๆบนแพลตฟอร์ม Facebook เพื่อนคนไหนที่เพิ่มเสียงเพลง เสียงดนตรีลงในคลิปสั้น จะไม่มีโฆษณาเข้าจริงๆนะครับเพื่อนๆครับ ผมสังเกตเห็นเพื่อนๆหลายคนแล้วครับ ที่ทำแบบนี้มีพฤติกรรมแบบนี้ จะไม่มีโฆษณาเข้าจริงๆนะครับเพื่อนๆครับ ทีนี้มาดูคลิปของเพื่อนๆที่ใช้เสียงตัวเองพูด มีโฆษณาเข้าจริงๆนะครับเพื่อนๆ นี่แหละครับที่ผมอัดคลิปวิดีโอ on demand มาแนะนำเพื่อนๆก็อยากให้เพื่อนมีรายได้จากแพลตฟอร์ม Facebook ครับ โดยเฉพาะเพื่อนๆที่ผ่านกฎผ่านเกณฑ์ โฆษณาใน Reels ก็อยากให้มีโฆษณาเข้าทุกคลิปครับ เหตุผลหนึ่งเลยครับเพื่อนๆครับ ที่ผมมาบอกเพื่อนๆมาแจ้งให้เพื่อนทราบกลัวว่าเพื่อนๆบางคนยังไม่รู้ว่าการใช้เสียงเพลง เสียงดนตรี หรือดูดเสียงของคนอื่น มาเพิ่มลงในคลิปของเรา จะทำให้คลิปนั้นมีเนื้อหาน้อย ไม่ใช่คลิปที่เป็นต้นฉบับจริง ๆ นะครับเพื่อนๆหวังว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจนะครับ ส่วนคลิปนี้ผมก็จะอัดไม่ยาวครับเพื่อนๆครับ ไม่เกิน 5 นาทีทางบ้านเพื่อนๆเป็นไงเนาะท้องฟ้าครึ้มเหมือนทางบ้านผมหรือเปล่าครับ ท้องฟ้าแบบนี้ครับเพื่อนๆครับ ยังไงก็เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังให้ภรรยาคนสวยไปส่งที่ทำงานครับ เป็นยังไงเนาะ เหรียญโบนัสประสิทธิภาพของเพื่อนๆเป็นไงครับ วิ่งดีหรือเปล่าเนาะ ของผมเนี่ยตื่นเช้ามา 3 เหรียญแล้วครับเพื่อนๆครับ มันก็แปลกใจอยู่เนาะ ว่าเอ้า เมื่อวานนี้ยังไม่ถึง 3 เหรียญเลย พอตื่นเช้ามาถึง 3 เหรียญแล้วเพื่อนๆครับ เพิ่งสตาร์ทได้ไม่ถึง 3 วันเลย ผมก็แปลกใจเหมือนกันนะครับ สงสัยอยู่ที่การโพสต์ภาพนิ่งของเราเป็นที่น่าสนใจให้กับกลุ่มเพื่อนๆหรือเปล่า หรือว่าอาจจะเป็นกับ AI ของ Facebook รอการประมวลผลหรือเปล่า สาเหตุเป็นได้ทั้งสองอย่างใช่หรือเปล่าครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆคิดเหมือนผมหรือเปล่าครับ ต่อไปไม่แน่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆครับ เกี่ยวกับเรื่องรายได้จากสตอรี่ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ค่อยแชร์ไปยังสตอรี่ก็เริ่มแชร์ได้นะครับ เมื่อก่อนโบนัสประสิทธิภาพเนี่ยทาง Facebook เนี่ยไม่เคยส่งมาให้เราใช้ใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวนี้มีเครื่องมือโบนัสประสิทธิภาพมาให้เราใช้แล้ว ต่อไปไม่แน่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆครับ สตอรี่อาจจะมีรายได้ให้กับเราเช่นกัน หวังว่าเพื่อนๆคงจะทำควบคู่กันไปนะครับ หลังจากเพื่อนๆโพสต์ลงในช่องคุณกำลังคิดอะไรอยู่แล้ว ให้เพื่อนแชร์ไปยังสตอรี่ด้วยนะครับ เผื่อวันข้างหน้าอาจจะเป็นเหมือนอย่างโบนัสประสิทธิภาพก็เป็นได้ครับ เพื่อนๆรู้หรือเปล่าว่าโบนัสประสิทธิภาพเนี่ยเขาคิดกันยังไง แพลตฟอร์ม Facebook เขาจะคิดตรงที่การเข้าถึง การแสดงความรู้สึกความคิดเห็นแล้วก็การแชร์นะครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆโพสต์อะไรก็ตามแต่ลงในช่องคุณกำลังคิดอะไรอยู่ เป็นภาพนิ่งจากที่เราถ่ายภาพเอง หรือเป็นภาพนิ่งที่ AI สร้างขึ้น ถ้ามีคนเข้ามาแสดงความรู้สึก ความคิดเห็น แล้วก็แชร์ให้กับเพื่อนๆ ตรงนี้แหละครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆก็จะได้คะแนนตรงส่วนนี้เยอะเลยครับเพื่อนๆครับ เพราะว่ามีการเข้าถึงภาพที่เพื่อนๆโพสต์ลงในช่องคุณกำลังคิดอะไรอยู่ หวังว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจนะครับ เกี่ยวกับเรื่องภาพนิ่งสร้างรายได้ ผมก็ขอเอาใจช่วยเพื่อนๆทุกคนนะครับ ขอให้ได้ถึง 100 เหรียญเร็วๆครับ หวังว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจนะครับ เกี่ยวเรื่องการเข้าถึง โพสต์ภาพนิ่งสร้างรายได้ โอเคนะครับ